สวัสดีครับพบกับผม Soravit WhiteSun ครับกลับมาครับวันนี้มาพูดถึงที่เคยพูดไว้คลิปที่แล้วครับถึงโตโยต้าตัวอื่นที่นอกจาก 86 และซูปราครับ ก็คือทั้ง Celica ทั้งตัวอื่นอีกที่เคยเห็นในหนังครับ ทั้ง Anime ทั้งเกม เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับ ก็คือ Celica ครับ แต่ผมไม่มีตัว Mark 6ครับ ที่ผมใน Initial D ภาค3ก็คือ Mark 6ครับรถของรุ่นพี่มิกิครับ ต่อมาก็ใน Yorkshiku Mechadoc ครับ อ้าวเรื่องนี้เหรอใช่ครับ อันนี้รถเก่าแต่งเยอะมากครับ ตัวแรกเลยรถของ นอกจาก Celica gen แรกครับ แล้วก็ยังมี Celica Double X ของพระเอกที่ขับตอนวิ่ง Cannonball ยังมี Toyota Sport 800 และยังมี Toyota 2000 GT ด้วย แต่ใน Anime สีแดงครับ ไม่ใช่สีเหลือง ส่วนใน Anime Celica ตัวนี้เป็นสีส้มครับ โหแต่ตอนแรกเลย ส่วน Celica ส่วน 2000 GT โผล่มา จริงอธิบายตั้งแต่ตอน 2 แล้ว ตอนพูดถึง Sport 800 ครับ และยังมี Toyota Soarer อีก รหัส MZ12 ครับ ยังมีตัวนั้นด้วย และยังมี Celica Turbo เซียตัวปี 1977 อีกด้วยครับ ที่โผล่มาแค่ตอนที่ 10 ตอนเดียวครับ ต่อมา เรื่องต่อไป Shakotan Boogie ครับ เป็น Anime แนว OVA 4 ตอน เกี่ยวกับรถแนวแบบโบโซโซคุรถแบบแนวโบโซโซคุครับ ก็คือแต่งแบบท่อไอเสียยกสูง สปอยเลอร์ยกสูง กันชนหน้ายื่นออกมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วที่นั้นก็จะเป็น Soarer กับพวกเจเซอร์ Mark 1 มากกว่าครับ ไม่ใช่ Mark 2 ตัวนี้นะครับ และมี Celica ด้วยครับ ต่อมาครับ เรื่องหนังครับ Fast Furious ก็โผล่มา 3 ภาคแรกครับ ตัวอื่นนอกจาก 86 และ Supra ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถจากหัวนักแต่งจริงๆ ที่เอามาเล่นประกอบในหนัง นะครับถ้าจะเห็น Celica Double X สีขาวตอน หลัง แข่งรถ ระหว่างดองกับไบรอันช่วงแรกเสร็จ นะครับ ส่วนภาค2ของเห็นก็จะเป็น Toyota MRS กับ Celica ครับ นะครับ ต่อไป นะครับก็หนัง Street Racer 2008 ครับ อันนี้ไม่พูดแล้วว่าของประเทศไหนครับ อาจจะเคยเห็นผมพูดมาหลายคลิปแล้ว ไอ้ดูเอาว่ามันคือของประเทศอะไรก็ที่เห็นจะเป็น Celica Mark 6 และ 2 คันถึง 3 คันครับ และมี MR2 ด้วย นะตัว SW20 ครับ มีกระดอกมีอีก อันนี้ครับกลับมามีกระดอกอันหนึ่งมีอีกครับนอกจาก Celica 2000 GT และ ยังมี Toyota MR2 รุ่นแรก AW11 อีกด้วยครับ ต่อมา Street A2 Racer 2004 จะเห็น Celica เจนแรกตอนแข่ง Grill Fast อีกหนึ่งคันครับ ส่วนในเกม ให้มีหนังชื่อ Skyline รถสายฟ้า พระเอกจะขับ R30 และมีเพื่อนที่ขับ A70 Supra อีกด้วยครับ จะหยิบ Supra มาพูดนิดเดียวครับ เพราะว่าในคลิปอื่นคลิปก่อนผมพูดหมดแล้ว เรื่องของ Supra กับ A86 ในสื่อต่างๆนะครับ พูดลงกับประวัติเลยครับ ในเกมอีกก็มีใน Initial D Arcade Midnight เกม Midnight Forza Motorsport Gran Turismo และ Forza Horizon นะครับ เอาครับ เราจะมาพูดถึง Chaser กับ Crown ทั้ง Soarer และ Mark X กันหน่อยครับ เพื่อประวัติการแข่งขัน นะฮะ เดดีเริ่มจากรายการแรกแข่งดริฟต์ขึ้นชื่อของญี่ปุ่น D1 กลางปีนั่นเองครับ เห็นมาตั้งแต่ 2002 นะครับ ก็คือรถ Chaser JZX 100 ฮะ นักแข่งที่ขับ ตอนนั้นมีอยู่คนเดียวครับ แต่งจาก Joss นะครับ ชื่อฮิราโอกะฮิเดโอะฮะ แต่คันนี้มันของ Vortex นะ2003 ก็เป็นของคุณทาคาชิคุนิอากิ ใช้ยาวเลยครับ Chaser ตัวนี้ ตั้งแต่ 2003 คุณทาคาชิก็ใช้ยาวแต่ 2003 จนถึง 2010 เลย แล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็น Mark X นะครับใน 2011 ใช้แข่งยาวเลยจน ท่านได้แชมป์ตอนปี 2014 นะครับแชมป์คนขับทั้งทีม ใน Mark X คันนี้ครับ แต่นี่เวอร์ชันธรรมดาครับ เวอร์ชันแข่งดริฟต์ไม่มีครับ แต่บอกว่าเจ๋ง มากครับ ยาวถึง 2017 ถึง 18 มั้ง แล้วก็เลิกไปแล้วครับสำหรับคุณทาคาชิ ต่อมาพูดถึง Soarer กันบ้าง ก่อนจะพูดถึง JZZ30 จะมาพูดถึง MZ12 ก่อนครับ ก็จะมีคนเดียวครับ คือคุณโชกิตะมาซาโยชิ นะฮะใน Soarer MZ Gen ก่อน JZZ30 MZ12 นะฮะตอนแรกใช้สีไวโอเลต ต่อมาก็เปลี่ยนมาใช้สีขาวตั้งแต่ 2004 ใช้แข่งจนถึง 2008 และ ใช้แข่งถึง 2007 ครับ 2008 ก็เปลี่ยนมาใช้โตโยต้า Crown ตัวนี้แทน จนถึง 2014 ถึง 15 จากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้ GT86 แข่งต่อครับ จนถึง 2019 นี่เอง แล้วก็เลิกแล้วสำหรับคุณโทกิตะ นะ มาเป็นผู้พากย์ สัมภาษณ์นักแข่งภาคสนามแทนฮะ ต่อไปครับ พูดถึง Soarer อีกตัวว่า JZZ30 ถ้าใครรู้จักนักแข่ง Soarer D1 ก็จะรู้จักคนนี้ดี คุณอูเอโนะทาคาฮิโร่ ใช่ครับ เขาใช้ Soarer มาแต่ ยุคแรกๆของ D1 เลย ตั้งแต่ 2001 เลยครับ ยาวเลยจนถึง 2008 แล้ว 2009 ก็เปลี่ยนเป็น M3 E92 จนถึง 2014 ถึง 15 และจากนั้นก็เปลี่ยนมาขับ Soarer อีกรอบ จนถึง 2020 แล้วก็เปลี่ยนมาขับ Lexus LCF นะครับ ถามว่านักแข่ง Soarer มีอีกไหม ก็มีอีกครับ ก็มีคุณจินุชิ ใน Soarer สีเขียว และมี นักแข่งต่างชาวอเมริกัน 3 คนมาร่วมแข่งใน D1 ตอนปี 2010 ด้วย คนหนึ่ง คุณซามูเอล ฮูมิเนต นักแข่ง D1 จากอเมริกา อีกคนเป็นไมค์พอลาร์ด ส่วนอีกคนผมจำชื่อไม่ได้ครับ ต้องขอโทษด้วย ครับ ส่วนมาทูบอกว่ามีคนใช้แข่งไหม บอกว่า มีครับ แต่ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ใน D1 Seagull Mark II มี 3 แบบครับ มีเชสเตอร์ ทวิสตาและอีกตัว ไม่แน่ใจครับจำชื่อไม่ได้ มีเยอะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่ดีสำหรับ เริ่มดริฟ นะครับ The Short Chaser นะครับ ส่วน ต่อไปนะครับ ส่วน Celica มา สุดท้ายมาที่7เจนที่7นั้น เขาเคยเห็นในหนังไหมก็ไม่บ่อยครับ โหในหนังแค่ไม่กี่เรื่องเอง หนึ่งนั้นก็ Street Racer 2008 ครับ ส่วนที่เหลือก็ นะครับก็หมดแล้วครับสำหรับนี้ เดี๋ยวพูดต่อหน่อยกันครับเรื่อง Toyota สื่อหนัง กับเกม นะครับ <coughs> พอจริงทั้ง สื่อแข่งรถ Chaser ไปใช้แข่ง Touring Car ด้วยครับ ตัวนี้เลย ตอนนั้นยังใช้โคโรนาและ Toyota AE 101 อยู่ นะ นั้นก็เปลี่ยนไปใช้ Chaser แข่งต่อครับอุ้ย แต่ผมไม่รู้ครับว่าใช้ Chaser แข่ง Touring Car ถึงปีไหน นะครับผมไม่ได้ติดตาม Touring Car ขนาดนั้น ส่วนรถตัวอื่นๆ ก็อย่างที่ทราบไปนะครับ เอาละครับก็หมดแล้วครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับคลิปมาใหม่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ครับเอาละครับคลิปต่อไปมาดูกันว่าจะเป็นอะไรครับ ไว้เจอคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันครับผม